นะครับ เราก็รักษาจนหายเลยนะครับ นี่นะครับอ่าต้นเน่าโคนผุนะครับ เราก็รักษา ต้นนี้ตอนลูกดกๆนะครับ ปีก่อนผมมาตัดนี่ น่าจะได้เกือบตันนะครับ ดกมากๆเลย แล้วก็มีอาการใบร่วง แล้วก็ อ่าลงรากนะครับ นี่ตอนนี้ใบเริ่มโอเคแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ รากเป็นขนาดนี้เลยครับ เราก็รักษากันตามอาการนะครับ อ่ะใครเดี๋ยวต้นเสียต้นอะไรนะครับ โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นี่นะครับ ภายในช่วงหกเดือนนะครับ นี่เห็นไหมครับ รัดแล้วนะครับ รัดแล้วหายแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูอีกต้นหนึ่งที่ทำไว้นะครับ เรียบร้อย รัดเต็มนะครับ อันนี้ อ่า แปดเดือน นะครับ แผลเล็กๆ แค่นี้มันผุไม่ยอมหยุดนะครับ นี่ก็เต็มแล้วนะครับ นี่ครับ รัดเต็มนะครับ นี่ อันนี้ อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเฉาะ อันนี้ก็มาดูแลหลังหลังการรักษานะครับ เนี่ยครับ อาการของมันก็จะหายเป็นแบบนี้ ต้นนี้ก็สี่สิบกว่าปีครับ ได้เนาะเจ๊นะ อ่า รุ่น โอ้เยอะ รุ่นนี้ รุ่นกงนะครับ รุ่นกง นี่ครับ เนี่ยสาขาใหญ่โตนะครับ อ่า นี่นะครับ ต้นใหญ่โตเราก็รักษานะครับ นี่นะครับ อ่ะ มาดูกันชัดๆเลย หายนะครับ เห็นไหมครับ หายแล้วจะอาการจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ หายแล้วนะครับ แจ็คก็สี่สิบดิ นี่ นี่เห็นไหมครับ ต้นนี้สี่สิบปีครับ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าหายมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ยังได้ผลผลิต ประมาณต้นนี้ก็ประมาณสามสี่หมื่นบาทนะครับ นี่เห็นไหมครับ เรารักษาหายแล้วเนาะ นี่นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ใครอยากจด ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกสี่ ห้าสี่ศูนย์สี่ นะครับ อ่า สนใจติดต่อมา นี่นะครับ อ่า สภาพต้นที่เรารักษาแล้ว น่าจะรอดแล้วนะครับ อ่า เอาทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องราคา เดี๋ยวคุยกันนะครับ ขอให้หายก่อนนี่ หายแล้วนะครับ เริ่มดีแล้วใช่ไหมครับ นู่นเห็นไหมครับ ลูก ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้มันรุ่นหลังครับ วันที่ประมาณหลัง หลังวันที่ยี่สิบนะครับ รุ่นปลายเดือนเนาะ อ่า ทุกต้นที่ผมรักษา หายนะครับ หายนะครับ อ่า นี่ครับ โอเคครับ สนใจติดต่อมาครับ